สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ขณะนี้ผมกำลังเดินทางไปที่ตำบลทะเลบกอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ตั้งใจไปเยี่ยมจ่าสิบเอกสมพงษ์กสิกิจพานิช ทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่สาม ซึ่งได้เกษียณอายุราชการ กลับมาใช้ชีวิตที่ ภูมิลำเนาบ้านเกิดนั่นก็คือตำบลทะเลบกอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ไม่ทราบว่าจ่าสิบเอกสมพงษ์กสิกิจพานิชปัจจุบัน ไปทำไร่ไถนาหรือมีอาชีพใดกันแน่ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ จากการสอบถามพี่น้องในพื้นที่นะครับเขาก็บอกว่าให้ เลี้ยวไปตามถนนพอไปถึง ไร่อ้อยให้เลี้ยวไปทางซ้ายว่าอย่างนั้นอย่าเลี้ยวทางขวา ถ้าเลี้ยวไปทางขวาเนี่ย นะครับไม่ใช่บ้านจ่าสิบเอกสมพงษ์แต่ว่ามันจะเข้าไปในป่าอ้อยมันจะลำบากว่าอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นให้เลี้ยวรถไปทางซ้าย นะครับก็ เป็นป่าอ้อยพี่น้องแต่ว่าถนนเนี่ยเป็นถนนลาดยางนะนะครับก็มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ สองข้างทางเป็นไร่อ้อยของชาวบ้าน เดี๋ยวเราไปดูว่าบ้านจ่าสิบเอกสมพงษ์อยู่ตรงไหนนะครับเขาบอกว่าอยู่ในละแวกนี้ นะครับแต่ว่าก็ยังมองไม่เห็นบ้านสักหลังเลยเห็นแต่ป่าอ้อย ก็เห็นมี ชาวบ้านเขาตัดอ้อยอยู่นะครับก็มีกระท่อมแล้วก็มีรถบรรทุกอ้อยมีรถตัดอ้อย นะครับแต่ก็ยังไม่ไม่แน่ใจว่าบ้านจ่าสิบเอกสมพงษ์อยู่ตรงไหน นะครับด้านหน้าก็มีรถ ปิกอัพวิ่งสวนทางมานะครับเดี๋ยว เราก็ขยับไปทางด้านหน้าก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นกระท่อม ไม่น่าจะใช่บ้านของจ่าสิบเอกสมพงษ์กสิกิจพานิชแน่นอนนะครับก็มีรถสวนเข้ามาอีกคันหนึ่งนะครับ ฝั่งขวาก็ยังเป็นไร่อ้อยอยู่นะครับส่วนทางด้านซ้ายมือก็ยังเป็นไร่อ้อยอยู่นะครับก็ มีพี่น้องประชาชน อ๋อข้างหน้ามีหมู่บ้านพี่น้องข้างหน้ามีหมู่บ้านแล้ว นะครับมองเห็นเนี่ยบ้านสองสามหลังนะครับ